สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องของ First กันทราและก็เพจของ First เองนะครับวันนี้นะผมดีใจมากๆเลยนะครับเนี่ยเพิ่งกลับมาที่พักนะครับตอนนี้ประมาณเกือบจะหกโมงเย็นแล้วนะครับ มีจดหมายฉบับหนึ่งนะฮะส่งมาหาผมนี่แหละฮะก็แบบ ดีใจมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันคือจดหมายอะไรนะครับ นี่เลยนะครับผมมันคือ GOOGLE ADSENSE นะครับนี่เห็นไหมฮะ ซึ่งโลโก้ของมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นขีดนะฮะสีเหลืองสีน้ำเงินนะครับแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังปุ๊บเขียนแบบนี้อ่าเขียนเป็นชื่อช่องนะฮะ First กันทดาของผมนะครับเห็นไหมแบบนี้เลยนะครับ อ่านั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าผมเนี่ยได้รับพินนะครับเป็นพินจาก YouTube นะครับซึ่งสามารถที่จะเอาไปกรอกใน GOOGLE ADSENSE เนี่ยแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะครับผมนี่ของจริงนะครับแบบนี้อ่ะส่งมาจากมาเลเซียนะครับผมนี่อ่า โอเคเดี๋ยวเราจะไปเปิดดูข้างในพร้อมๆกันว่ามันมีอะไร ไป มาแล้วก็ถึงเวลาอันสำคัญนะครับนี่เราก็จะมาแกะดูนะครับข้างใน โอเคมันก็จะมีแบบรอยปะนะฮะรอยปะแบบนี้เลยครับเห็นไหม เราก็อ่าไม่มีมีดหรือว่ากรรไกรคัตเตอร์อะไรไม่มีนะเราก็ฉีกตามรอยปะนี่แหละ จริงๆแบบนี้อ่ะมันมันก็คือกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับเห็นไหมอันนี้คือต่อแล้วก็อันนี้แบบสามารถที่จะแบบแง้มๆออกมานิดหน่อยเห็นไหมแบบนี้ได้มันคือกระดาษที่ติดกาวนั่นแหละ โอเคมาเราจะ ดึงรอยปะออกนะครับ อ่าแบบนี้ค่อยๆดึงไป จริงๆของผมเนี่ยรอไม่นานนะครับ ไม่ถึงหนึ่งเดือนด้วยซ้ำนะฮะ จะมี อ่าข้อความนะครับมาทางอีเมลก่อน ประมาณวันที่ ก็ระยะเวลาในการรอนะสำหรับผมเนี่ยผมผมรอถือว่าไม่นานนะครับผมไปดูในช่องอื่นเนี่ยเขาบอกว่ารอแบบสองสามเดือนมั่งอะไรมั่งนะเพราะว่าอาจจะติดโควิดนะช่วงนั้นนะแต่ว่าของผมเนี่ยอ่ามันจะมีเมลนะครับเข้ามาใน ในเมลของผมนะประมาณวันที่หก ตุลานะครับหกสาม แล้วก็อ่าจดหมายของ GOOGLE ADSENSE เนี่ยก็ส่งมาวันที่ยี่สิบสองนะครับ รวมๆแล้วก็ สิบ สิบกว่าวันนั่นแหละฮะสิบกว่าวันโอเคส่วนข้างในนะครับมันก็จะมีเป็นตัวเลขนะขอปิดไว้ก่อนอ่า จิ๊บจิ๊บจิ๊บ อ่ะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมไม่เห็น ข้างในก็จะเป็นแบบอ่าวิธีการนะครับ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะฮะเห็นไหม Your Google AdSense Personal แล้วก็วิธีการเซตก็คือวิธีการที่จะเอารหัสอ่าหรือว่า PIN ตรงนี้ไปใส่ใน Google AdSense นะฮะก็คือจะมีการเนี่ยเข้าไปที่เว็บ AdSense นะฮะแล้วก็กรอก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 เห็นไหมฮะอ่าเข้าตรงรูปไอเนี้ย แล้วก็กรอกกรอกกรอกไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็อ่ากรอก PIN เสร็จแล้วปุ๊บก็ไปกรอกในส่วนของอ่าบัญชีนะครับ ก็เพื่อที่จะกาอ่าเนี่ยเห็นไหม Account คือบัญชี เพื่อที่จะทำเงินที่เราทำได้จาก YouTube เนี่ยเข้าไปในบัญชี ก็แค่นี้ครับผมเนี่ยข้างในไม่มีอะไรนะแค่นี้เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นข้างหลัง อ่ะแบบนี้ส่วนใครอยากให้ผมสอนกรอกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมโอเคไป ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย คลิปนี้สั้นๆ